สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ อันนี้ก็เข้าไทยกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับฮีโร่ตัวน้อง Dolia นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนรับฮีโร่ฟรีแล้วก็แจก skin ฟรียกเซิร์ฟด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นรูปโปรไฟล์ก็แจกฟรีนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ แอบ spoil ด้วยนะคะว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวมี skin น้อง Dolia เนี่ยมาแน่นอนนะคะ ซึ่งน้อง Dolia เนี่ยสามารถซื้อได้ด้วยคูปองหรือเหรียญนะคะ แต่เราจะไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเราจะรับฟรีกันนะคะ ทุกคนคลิปนี้กดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดู skin ที่ทาง ROV เขาแจกฟรีกันก่อนดีกว่านะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่โกลเด้นเติมเกมกันเยอะๆนะคะ
limited ส้มแบบนี้เลย สวยมากๆนะคะครบรอบ 5 ปี ROV นะคะ เป็น skin CEO แบบนี้เลยไฟล์ ROV Day ปะก็จะมี 3 skin คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีรับกันเลยดีกว่านะทุกคนสำหรับวิธีรับนะคะ ทุกคนกดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมนะคะ กดมาตรงการฝึกฝนของ Dolia ก่อนนะคะทุกคนน้อง Dolia ใช่ปะแล้วก็มาทำภารกิจนะคะ เป็น login เข้าร่วมโหมด 55 เล่นตัวน้อง Dolia ชนะอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะเก็บไอตรงนี้นะคะ มันชื่อว่าหอยสังนะคะ เก็บหอยสังเนี่ยมาแลกรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ เป็นรูปโปรไฟล์ถาวรนะ จะใช้ทั้งหมด 50 หอยสังนะคะทุกคน กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 21 นะคะ เปิด 11 วันก็ยังแบบเก็บทันอยู่ชิวๆนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเอฟเฟกอะไรอย่างงี้ เอฟเฟก30 วันนะ แต่เราคิดว่าแลกเป็นรูปโปรไฟล์ดีกว่านะทุกคน ไม่งั้นก็ทยอยแลกไปก็ได้นะ เพราะว่ายังไงก็แจกมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นคาถาหัวใจนะคะ ใช้เพิ่มค่าความสนิทประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับกิจกรรมฟรีนะคะ จะเป็นภารกิจย้อนความทรงจำนะคะทุกคน คือเราเนี่ยต้องเก็บแผ่นเสียงนะคะทุกคน แผ่นเสียงนะคะแลกได้ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมนานนะ กิจกรรมนี้นะคะมาตั้งแต่กิจกรรมนี้นะคะมา คือโดยรวมกิจกรรมเนี้ยมาวันที่ 10 กรกฎาคมนะคะจนถึงวันที่ 6 สิงหาคือนานนะคือเราต้องใช้แผ่นเสียง 3 แผ่นนะคะแลกเป็นกล่องสมบัติความทรงจำนะคะก็จะเป็นเปิดเพื่อสุ่มรับ skin อีกทีนะคะว่าคุณจะได้เป็น skin หรือว่าเอฟเฟกต์นะคะทุกคนประมาณนี้แต่ skin ที่แจกคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็น skin ตามที่ต้นคลิปที่เราได้บอกไปนะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะจะเป็นภารกิจที่1นะคะวิธีได้รับแผ่นเสียงของเรานั่นก็คือ เข้าเล่นโหมด 55 หรือจัดอันดับนะคะให้ครบ 5 ครั้งนะคะภายในวันที่ 10 ถึง 16 นี้นะคะตอนนี้เราได้ เล่นได้แค่ 3 ครั้งอยู่เลยได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปกราฟฟิตี้มาแทนนะคะเดี๋ยวต้องไปเก็บอีก 2 ครั้งนะคะถึงจะได้แผ่นเสียงนะคะทุกคน 55 หรือจัดอันดับนะแล้วก็อันที่2นะคะสัปดาห์ที่2ก็จะเป็น7วันที่ 17 นะคะถึง 23 กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นเข้าเล่นโหมด 55 ครบ 5 ครั้งเหมือนกันก็ทยอยเก็บมานะคะแล้วก็วันที่ 24 ถึง 31 เดือนกรกฎาคมนะคะก็เก็บเหมือนกันนะคะทุกคนแผ่นเสียงนะแล้วก็วันที่ 31 นะคะจนถึงวันที่ 6 สิงหานะคะก็เล่นเหมือนกันทำเหมือนกันเลยนะคะก็เข้ามาเล่นให้ครบแล้วกันนะคะทุกคนเราก็จะได้แผ่นเสียงให้มันครบๆไปนะคะเพื่อที่จะแลก skin ถาวรนะคะเสี่ยวได้เอฟเฟกต์วาร์ปมากๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะสำหรับไอ้กล่องนี้นะมันมีเวลาแบบว่าให้เก็บอีกนานนะคะทุกคนแล้วมาตรงนี้นะคะสำหรับ อัปเดตใหม่ Dolia ดอลล่า Dolia นะคะคือเราขาดอีกแค่15แต้มนะคะเพราะว่าวันนี้เรายังเล่นไม่ชนะเลยถ้าวันนี้เราเล่นชนะนะคะเราก็จะได้เป็นฮีโร่น้อง Dolia ไปครอบครองเลยนะคะทุกคนไม่ต้องไปซื้อหรอกเก็บตังค์ไว้ดีกว่านะไหนๆก็แจกฟรีละประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับกิจกรรม ROV ช่วงนี้นะมีโปรลีกด้วยโปรลีกก็จบกันไปแล้วนะคะทีม BMG ชนะไปนะคะกิจกรรมคร่าวๆสำหรับ ROV ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากใครชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายก็จะมีเป็น